สวัสดีนะคะ ไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วบอกด้วยค่ะ ขออนุญาตถามคุณพรทิพย์นะคะวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานเปิดตัวแคมเปญหลักของเรานะคะทั้ง2แคมเปญนะคะก็คือ Lucky Draw Campaign ของทั้ง FunO และ Tivoli นะคะซึ่งเป็นแคมเปญใหญ่นะคะที่เราจัดต่อเนื่องนะคะปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะคะก็ถือเป็นการคืนกำไรนะคะแล้วก็ตอบแทนผู้บริโภคนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะแบรนด์ FunO แล้วก็ Tivoli ด้วยดีเสมอมาค่ะ
ค่ะอย่างในปีที่ผ่านมาค่ะในเรื่องการทำแคมเปญความสำเร็จเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับการตอบรับนะคะแล้วก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะของทั้ง FunO แล้วก็ Tivoli นะคะเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ มากกว่าที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยค่อนข้างสูงนะคะก็อย่างที่บอกก็ต้องขอบคุณผู้บริโภคอีกครั้งนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะของแบรนด์ FunO แล้วก็ Tivoli นะคะ ค่ะ
ค่ะและอย่างปีนี้นะคะ FunO กับ Tivoli Lucky Draw Campaign เราจะมีไฮไลท์อะไรกับผู้บริโภคบ้าง
ปีนี้นะคะเราจัดใหญ่จัดเต็มนะคะทั้ง2แคมเปญเลยนะคะโดย FunO เนี่ยเราก็มากับแคมเปญนะคะที่เป็นการ collab กับมินเนี่ยนนะคะซึ่งเป็น character นะคะชื่อดังแล้วก็มี character ที่มีความสนุกสนานนะคะเข้ากับแบรนด์ FunO ของเรานะคะซึ่งปีนี้เนี่ยชื่อแคมเปญก็คือจะเป็น FunO X Minion นะคะแก๊งป่วนชวนซิ่งนะคะ ลุ้นโชคใหญ่มูลค่ากว่า3ล้านบาทนะคะซึ่งปีนี้เนี่ยเราก็มีการแจกรถนะคะ MG5 Pro นะคะถึง3คันด้วยกันนะคะแล้วก็มีการแจก iPad นะคะทุกสัปดาห์รวมถึงมีการแจกตัว Art Toy นะคะซึ่งเป็น character นะคะตัวที่ Limited Edition เลยนะคะเป็นตัว Molly Minion นะคะทุกเดือนเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของ Tivoli นะคะเราก็เป็นแคมเปญใหญ่เช่นเดียวกันนะคะก็จะเป็นชื่อแคมเปญว่า Tivoli นะคะแจกใหญ่เวอร์เวเฟอร์ทองคำนะคะปีนี้เราก็มาพร้อมกับการแจกทองคำนะคะมูลค่า10บาทนะคะจำนวน3รางวัลด้วยกันนะคะก็เป็นการแจกทุกเดือนนะคะรวมถึงมีการแจกจี้ทองคำนะคะทุกสัปดาห์ตลอด3สัปดาห์เช่นเดียวกันนะคะก็ต้องถือว่าทองคำตอนนี้ก็มีมูลค่าค่อนข้างสูงนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ถูกใจนะคะแล้วก็เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคนะคะในปีนี้เป็นอย่างมากค่ะ
อย่างเบิ้ลปทุมราชปีนี้ปีที่ 2กับการเป็นพรีเซนเตอร์ต่อเนื่องเลยยังไงบ้างคะวันนี้
ครับ ดีใจมากๆครับดีใจมากๆก็จริงๆแล้ว FunO เป็นอะไรที่ใกล้ตัวเบิ้ลตั้งแต่เด็กนะครับอันนี้ก็เรากินอยู่แล้วแต่ด้วยความที่เราต้องมาเป็นผู้นำในเรื่องของการที่เชิญชวนพี่น้องทั้งกิจกรรมแล้วก็การให้มากิน FunO เยอะๆมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์สำหรับผมมากๆรวมถึงผู้บริหารทุกคนก็จริงๆเป็นการทำงานที่ ง่าย แต่ละเอียดแล้วก็ ทุกตัวที่ปล่อยออกไปไม่ว่าจะเป็นภาพ graphic design ในโซเชียลเบิ้ลรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับทั้งตัวพรีเซนเตอร์แล้วก็ลูกค้าที่บริโภคมากๆครับรวมถึงแคมเปญใหญ่ๆทุกปีดีใจที่ยังมีส่วนร่วมอยู่ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นผู้นำในการเชิญชวนมากๆครับ FunO ก็คือหนึ่งในใจครับผม
อย่างโจอี้ล่ะคะปีนี้ก็ต่อเนื่องกับการเป็นพรีเซนเตอร์ปีที่2เช่นเดียวกัน
ครับก็ ดีใจครับเหมือนคุณเบิ้ลพูดเลยครับก็แบบว่า
เอาอีกแล้วลอกอีกแล้ว
จริงๆก็ดีใจครับเพราะว่าเราก็แบบเหมือนเติบโตมากับ Tivoli อะครับพอวันหนึ่งเราได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นทั้งปีแรกก็ปีที่สองมันก็เป็นเหมือนแบบ ขอบคุณมากๆที่ให้ผมได้เป็นแบบส่วนหนึ่งของเขาเรียกว่าขนมที่คู่กับคนไทยแบบนี้ครับก็ อนาคตหรือยังไงผมก็จะทำเขาเรียกว่าทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับ
ค่ะอย่างเบิ้ลกับโจอี้เราได้มีการลงไปร่วมแคมเปญนี้อย่างไรบ้างดีกว่า
วันนี้แหละครับ
หรือว่าวันต่อไปที่แบบเขามีแคมเปญไปแจกเราไปร่วมแคมเปญเขาอย่างไรบ้าง
จริงๆเราได้หมดเลยนะครับอยู่ที่ผู้บริหารแจ้งมาเลยเพราะว่าจริงๆถามว่าการที่เราสามารถโปรโมทในการใกล้ตัวสุดน่าจะเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดียการไลฟ์สดใน TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆแล้วก็มีการเชิญชวนเวลาที่มีผู้จัดการหรือว่าผู้บริหารแจ้งมาส่วนแคมเปญที่ออกจริงๆผมอยากจะรู้สึกว่ามันดีตรงที่ว่าอย่างวันนี้เราได้เห็นการรีมิก สองอย่างรวมกันทั้งฐานะของพรีเซนเตอร์แล้วก็นักร้องศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับได้ออกมาให้ข่าวเรื่องของแคมเปญแล้วก็ได้มาร้องเพลงให้กับสื่อมวลชนฟังผมว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่ดีมากๆแล้วก็หวังว่าในอนาคตจะมีการไปแบบอยู่นอกสถานที่เจอ FC แล้วก็แฟนคลับแล้วก็ได้เชิญชวนเขามาฟังเพลงแล้วก็มาร่วมแคมเปญกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากให้เชิญชวนประชาชนผู้บริโภคได้เข้าร่วมแคมเปญดีๆแบบนี้หน่อยละกันนะ
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับจริงๆไม่จะเป็นแค่เป็นเรื่องของเจอผมในแคมเปญหรือว่าอีเวนต์ของ FunO อย่างเดียวสามารถเจอทุกคอนเสิร์ตหรือว่าทุกกิจกรรมผมก็จะแจ้งข่าวบอกตลอดนะครับเพราะว่าเบิ้ลจะเป็นคนที่พก FunO ไปในรถตลอดเวลากินจะแกล้งน้องๆพี่ๆศิลปิน FC อะไรเงี้ยตลอดสามารถถ่ายรูปแล้วก็แฮชแท็กแคมเปญแล้วก็ร่วมกิจกรรมเยอะๆนะครับยังไงอยากให้ทุกคนได้ทองคำแล้วก็ได้รถได้ iPod iPad iPod อะไรล่ะ ทุกคนได้ iPad นะครับมันเป็น iPad Pro แล้วก็ limited มากๆรวมถึงการรีมิกตุ๊กตาตัวล่าสุดอย่างน้องมอลลี่อย่างเงี้ยผมเองก็ยังอยากได้เลยยังอยากให้ทุกคนร่วมกิจกรรมเยอะๆนะครับ
โจอี้ฝากอีกสักหนึ่งคนค่ะ
ครับก็เดี๋ยวก็จะมีข่าวสารให้ทุกคนได้ติดตามในเพจของผมนะครับแม้กระทั่งกิจกรรมแคมเปญต่างๆนะครับอีกที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมนะครับเข้าไปร่วม กิจกรรมแคมเปญกันเยอะๆเพราะว่าได้ลุ้นรางวัลทองคำอย่างที่คุณเบิ้ลบอกมีตุ๊กตามอลลี่ด้วยผมรู้สึกว่า เนี่ยกลับบ้านไปเนี่ยผมไปซื้อ Tivoli มากินอีกแล้วก็จะส่งรีบส่งไปเลยฮะ
คุณพรทิพย์เชิญชวนฝากสุดท้ายเลยค่ะ
ค่ะก็นะคะก็ยังไงก็ขอฝากแคมเปญใหญ่2แคมเปญนะคะที่ของทั้ง FunO แล้วก็ Tivoli ด้วยนะคะก็ถือเป็นแคมเปญใหญ่ที่เราเปิดตัวมาในปีนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะก็สามารถดูรายละเอียดนะคะแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมผ่านทาง QR code นะคะที่บนแพคเกจจิ้งได้เลยนะคะแล้วก็มีของรางวัลใหญ่นะคะรออยู่มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นรถนะคะหรือว่า เวเฟอร์ทองคำนะคะมูลค่าถึง10 บาทด้วยกันแล้วก็ Limited Edition นะคะอย่างเช่น Molly Minion นะคะก็รออยู่อยากให้ทุกท่านนะคะส่ง ฉลากหรือว่าส่งใบเสร็จเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะยังไงก็ฝากด้วยค่ะ
โอเคค่ะขออนุญาตเชิญเลยนะคะ
ค่ะ